การพัฒนาคุณภาพโรงเรียนขนาดเล็กด้วยรูปแบบ PHOKHUNRAM MODEL บริหารงานโดย ดรเดชาลุนาวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุโขทัยเขต สอง และรองทั้ง สาม ท่าน ได้แก่ นายดำเนินฟั่นถา นายอุดมเด่นเฉลิมชัยกุล นายสุภักดิ์พวงขจร ปัจจุบัน โรงเรียนขนาดเล็กในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุโขทัยเขต สอง มีจำนวนมากถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด โรงเรียน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสอง ของโรงเรียนทั้งหมด แต่ละโรงเรียนต้องเผชิญกับข้อจำกัดทั้งด้านบุคลากร การเรียนการสอน และทรัพยากร ซึ่งล้วนเป็นอุปสรรคสำคัญต่อคุณภาพผู้เรียน เพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ได้พัฒนารูปแบบการบริหารงานวิชาการ PHOKHUNRAM MODEL ภายใต้แนวคิด ช่วยเหลือ แบ่งปัน สร้างสรรค์ พัฒนา เริ่มจากหลักการพ่อปกครองลูก หรือ P Parents Father โรงเรียนที่มีความพร้อมจะช่วยเป็นพ่อให้กับโรงเรียนขนาดเล็ก เพื่อคอยดูแล ช่วยเหลือ สนับสนุน H Historical Preservation ส่งเสริมอัตลักษณ์ประวัติศาสตร์ ด้วยการฟื้นฟูลายสือไทยในการเรียนการสอน O Ordinary National Educational Test นักเรียนทุกคนในโรงเรียนขนาดเล็ก ต้องเข้ารับการทดสอบ โอ เน็ต ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน K Knowledge Indicator นำตัวชี้วัดลงสู่ห้องเรียนอย่างเป็นระบบ ทั้งตัวชี้วัดระหว่างทาง และตัวชี้วัดปลายทาง H Human Sharing แบ่งปันบุคลากรครูจากโรงเรียนหลักไปช่วยเหลือโรงเรียนขนาดเล็ก U Union Learning เรียนรวมตามโอกาสที่เหมาะสม เพื่อใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด N New ดี แอล ที วี เติมเต็มความขาดแคลนครูด้วย ดี แอล ที วี เพื่อแก้ไขครูไม่ครบชั้น ครูไม่ตรงวิชาเอก R Reading Account พัฒนาการอ่านด้วยบัญชีคำพื้นฐานตามระดับชั้น A Active Learning สร้างสรรค์ห้องเรียนแห่งการคิด ทำ และนำเสนอ M Multi Measurement วัดผลหลากหลาย ลดข้อสอบแบบเลือกตอบ เพิ่มคำถามปลายเปิด เพื่อพัฒนาการคิดวิเคราะห์ ผลงานที่ประสบความสำเร็จโดยใช้ PHOKHUNRAM MODEL รางวัลสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโซกเปื่อย Best Practice ด้านการมีงานทำ มีอาชีพ โรงเรียนขนาดเล็ก โรงเรียนบ้านดอนระเบียง คะแนนโอเน็ตรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ร้อยละ ห้าสิบ ขึ้นไป เกินครึ่งของนักเรียนที่เข้าสอบ โรงเรียนบ้านห้วยติ่ง เหรียญทองระดับประเทศ ภาคเหนือ สถานศึกษาต้นแบบในการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี รางวัลผู้บริหาร นางนภาพรยานปัญญา รางวัลเพชรรัตนโกสินทร์ สาขาผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น รางวัลครูผู้สอน นางพรพิมลละอองเดช ชนะเลิศเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา บูรณาการด้านวิชาการ นายณัฐชัยหลวงนุช รางวัลชนะเลิศ ออกแบบโลโก้ โครงการอิ่มนี้เพื่อน้อง นางยุพินศินาปัน และนายอดิศักดิ์สังชัย เหรียญทองระดับประเทศ ภาคเหนือ การส่งเสริมสถานศึกษาให้เป็นโรงเรียนต้นแบบในการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี รางวัลนักเรียน เด็กหญิงกรวรรณพรหมฤทธิ์ สอบได้ หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม ความสามารถด้านคณิตศาสตร์ จากการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม เด็กชายอนุพัฒน์ผิวพันธ์ และเด็กชายปุณณภพจวันริน สอบได้ หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม ความสามารถด้านการอ่าน อาร์ ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ความสามารถด้านการอ่าน อาร์ ที และคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ของกลุ่มโรงเรียนขนาดเล็กในสังกัด การยกระดับคุณภาพโรงเรียนขนาดเล็ก อาจเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่ด้วยหัวใจที่มุ่งมั่น ไม่ย่อท้อ กับแนวทางที่ชัดเจน และศรัทธาในพลังของการร่วมมือ PHOKHUNRAM MODEL จึงไม่ใช่แค่เครื่องมือ หากแต่คือพลังแห่งความหวัง ที่หล่อหลอมให้ทุกก้าวของโรงเรียนขนาดเล็ก ก้าวเดินไปอย่างมั่นคง มั่นใจ และมีคุณค่า พร้อมพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น และมีสมรรถนะที่จำเป็น ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างยั่งยืน เด็กสุโขทัยสอง เรียนดี มีความสุข จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน